สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Doraemon Story of Seasons นะครับ ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกมอยู่นะฮะ ก็กำลังเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครในเกมนะฮะ นี่ครับ เพื่อไม่เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นต่อไปเลย อ่ะ เจอเหตุการณ์พอดีครับ
おはよう。おはよう。おはよう。 <laughs> そうね。
その。
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะฮะ
そう。
うーん。
อ๋อ คุณยายเริ่มพูดถึงเทพธิดาละ
ええ。ええ。そうね。
へえ。
えええ。
あれ？
いいえ。でもね、
え？
えっと、
あ。
そう。
え？
あ、そうね。
やっぱり。あ。
え、
よし。
おや。
やれやれ。よし、やれやれ。
うん。
やっぱり。すげえな。おい。
あ、え、
ちょっと。
何？
うん。
なんで？そうよね。
え？やれやれ。おいおい。そうだ、だからね。よし。
えっと、うん。
えっと、あ、あの。
えっと、
え？
実は、ね、うん、そう。
だけど、
え、
え？そうだ。
いえ、
なんで？
実は。
おいおい。
えっと、
ね、ね。
え、
でも、そうね。あれ？もしかして、あ、
<laughs>
実は、
え、
えっと、
そうだ、そんな、
え？
えっと、えっと、
うん、ちょっと、え？
でも、
え？
え、えっと、
ああ、ね、
<laughs>
え？ちょっと、その、なんで？でもね、
ไม่
うん。
うん、そうだ、うん、えっと、
<laughs>
え、やれやれ。おいおい。えっと、
ไม่
え？
ไม่ได้
もちろん。え、えっと、それは、え、
よし、え、なんで？え、ありがとう。そう。あ、
うん、
え、
うん。
あ、ほら、うん、
え、
うん、大丈夫だよ。そうね。え、よし。よし。
โอเคฮะ นี่ก็คือเหมือนแบบอย่างช่วงต้นเรื่องฮะ ก็ต้องเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครนะฮะ เพื่อที่จะทำให้เนื้อเรื่องหลักเนี่ยไปจนถึงจบเกมได้ โอเค อ่ะตอนนี้เราบังคับแล้วครับ เทพธิดาก็จะอยู่ที่นี่นะฮะช่วงกลางวันกลางคืนเนี่ยก็ออกไปเดินเล่นตามป่าอะไรอย่างนี้ โอเคให้ของเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ครับคุยก่อนแล้วก็ให้ของ
ありがとう。
เจอซูเนโอะอ่ะเอาของไปซูเนโอะ
Yo! Thank you!
อ่ะเจอเหตุการณ์พอดีครับ
そうだ。
เอ่อถ้าเป็นเรื่องของเอ่อไอเนรันกับ แฟนเขานะ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ
あなた。
อ่ะเอตี้สองคนนี้เนี่ยถ้าเราทำความสัมพันธ์เนี่ยเราจะได้เหตุการณ์ของพูดน้อยนะฮะ
こんにちは。
<laughs> ไม่สนใจโนบิตะ
うーん。あ、あ、実
แฟนเขาไปหาพูดน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการ พูดน้อยเนี่ยเราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้นะฮะ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์เรื่อยๆฮะแล้วจนเรา เราก็จะเจอพูดน้อย
はあ、え、まさか。あ、じゃあね。ああ。
เพราะฉะนั้นพยายามต้องเดินตามเมืองบ้างนะครับอยู่ในในฟาร์มไม่ได้นะเพราะว่าถ้าอยู่ในฟาร์มเนี่ยเหตุการณ์ ต่างๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะโอเคตอนนี้ผมมีเงิน หกพัน ละก็เดี๋ยวจะซื้อกระเป๋านะครับเพื่อเพิ่มช่องเก็บนะครับ
ありがとう。 <laughs> ほら。
<laughs> เพิ่มความจุแล้วนะฮะโอเค กระเป๋าถ้าจำไม่ผิดจะมีประมาณสามระดับนะฮะ
いらっしゃい。
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้พอเราซื้อไปปุ๊บมันก็จะอีกใบต่อไปก็นี่ฮะ หมื่นสองพัน เพิ่มอีกเท่าตัว ช่วงแรกก็อย่างเงี้ยฮะค่อยๆฟาร์มไปนะอย่าเพิ่งเบื่อ มาหาช่างตีเหล็กเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็ได้เวลาอัปเกรดละก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับผมก็นี่ฮะอีเตอร์ก่อนเลยเพราะว่าจะต้องเอาไปขุดที่เหมืองใช่ไหมเพื่อที่จะฟาร์มเงินครับ โอเคระดับทองแดงก่อน เรียบร้อย มีอีเวนต์นิดนึง ก็คือสามารถชาร์จได้แล้วนะฮะ
え？
ไม่ต้องสอนก็ได้ครับเพราะว่ามันง่ายๆนะ จะได้ไม่ต้องเนื้อเรื่องไม่ต้องคุยกันยาว
ううん。あれ？
โอเคอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปขุดแร่กัน อ่ะในถ้ำนี้ก็มีอีเวนต์นะฮะเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราต้องเดินตามจุดต่างๆของเกมด้วยนะฮะตามบ้านคนอะไรเงี้ยนะมันจะมีอีเวนต์ครับ
あれ？もしかして。
やれやれ。
ซูนิโอก็ดูถูกโนบิตะประจำนะ
うん。何？うん。
แต่ตัวละครแต่ละตัวก็ยังนิสัยเดิมๆนะฮะวันนั้นเนี่ยพอมันเล่นเกมนี้ปุ๊บ ก็ให้อารมณ์เหมือนแบบว่าอ่านการ์ตูนโดเรมอนดูโดเรมอนเลยนะ
そうだな。
<laughs>
うん。ありがとう。それ。
โอเค ก็เล่นๆไปฮะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเนื้อเรื่องเปิดออกมาเรื่อยๆนะฮะเกมนี้ บางอันผมก็ยังเล่นไม่จบนะฮะ เล่นไม่ถึง ฮาร์ดดิสก์เจ๊งไปก่อนนะ อันนี้ก็เลยเริ่มเล่นใหม่หมด ให้เพื่อนหน่อยเอาของ
ありがとう。
ให้วันละชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ ไอห่วงวิเศษเนี่ย ไอห่วงผ่านตลอดเนี่ยอยู่กับไอเด็กคนนี้ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความสัมพันธ์กับมัน ให้ไปแล้วเหรอ
さて。
อ่ะมีเหตุการณ์อีกแล้ว อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องอะไรเอ่ย
よーし。
วิ่งไม่สนใจโนบิตะเลย
ねえ。うーん、そうだ。
<laughs> พออ่านแบบนี้ก็เหมือนอ่านหนังสือการ์ตูนโดเรมอนไปด้วยนะฮะ ก็รู้สึกสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
うん。
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องของนายก
うん。
อยู่
うん。
えっと。
เนี่ยของวิเศษส่วนใหญ่จะอยู่ที่นายกครับนะ เพราะฉะนั้นต้องคอยเอาของมาให้คุยกับนายกเนี่ยเพิ่มความสัมพันธ์ฮะ เพื่อจะได้เอาของคืนมา
へえ。まあ。
โนบิตะยังติงตองอยู่ฮะ พวกเหตุการณ์เก่าๆที่เราเล่นผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาเช็คได้นะฮะที่บ้านนายกเนี่ยฮะตู้โทรศัพท์ เนี่ยจะบอกหมดเลยอันนี้คือเนื้อเรื่องหลักนะฮะอันนี้เนื้อเรื่องหลัก อันนี้ก็จะเป็นร้านช่างไม้โรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารร้านตี ตีเหล็กช่างเหล็กอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ขายของนี่ครับ ร้านขายไก่ แล้วก็ขายสัตว์นี่ฮะตกปลา นายกเนี่ยฮะ ตรงนี้ อันนี้รันจิพูดน้อยยังไม่มีหมาม้าแมวหมียังไม่เจอนะฮะ ต้องเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครก่อนนะอันดับแรก หลังจากที่อัพอีสเตอร์นะฮะตอนนี้ก็ได้เวลาขุดแร่หาเงินละเพราะว่าตอนนี้เราสามารถชาร์จแล้วก็ขุดพื้นที่ที่ยากขึ้นได้นะนี่ครับ ก็ใช้พลังสองหน่วยนะฮะเพราะว่ามันชาร์จ ถ้าไม่ชาร์จก็ได้นะนี่ฮะหนึ่ง สอง เสียพลังเท่ากันนะฮะ ตอนนี้อยู่ชั้นที่สี่นะฮะก็เริ่มและเจอแร่ทองแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่แร่ก็เก็บไว้เลยนะครับเพราะว่ามันใช้อัปเกรดเยอะมาก ตอนนี้พลังอ่ะพลังใกล้หมดแล้ว ตอนนี้มีพื้นที่สีออกน้ำเงินอันนี้นะยังขุดขุดไม่ได้นะครับเพราะนั้นต้องไปอัปเกรดอีเตอร์อีกระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าชั้นนี้ก็เริ่มเจอของดีแล้วนะฮะอ่ะพลังใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวโดบพลังก่อน นี่นะยังขุดไม่ได้นะครับถ้าขุดไม่ได้แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะเสียพลังด้วยนะครับเพราะนั้นอย่าไปขุดนะ แล้วก็เก็บของ นี่นะฮะ ก็พวกเนี้ยแร่เนี่ยเก็บหมดเลยฮะไม่ขาย อันนี้ก็เศษขยะเอาไปแลกกับพูดนะฮะเพราะนั้นตอนนี้เก็บไปเลยฮะสะสม ส่วนเนี่ยพวกฟอสซิลเนี่ยแต่ละอันก็ได้ราคาอยู่นะฮะช่วงแรกๆก็ขายได้ครับ นี่ฮะฟอสซิล เอ่อโอเคผมจะเดี๋ยวค่อยเอามาขายทีหลัง เดี๋ยวพาโนบิตะนอนก่อน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัดจบไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับสวัสดีครับ